สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ คลิปประวัติศาสตร์นะครับ อาจจะเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นการชกของไอ้เหม็นนะครับ ฉายาหรือชื่อเล่นของเบิกฤกษ์ชาติวันชัยนะครับ ซึ่งเป็นชาวกรุงเทพมหานครนะครับ และเป็นแชมเปี้ยนโลกนะครับ ในสถาบันของ ดับเบิลยู บี เอ นะครับ รุ่นไฟเวท รุ่นเดียวกับชาติชายเชี่ยวน้อย และถือเป็นแชมเปี้ยนโลกนะครับขวัญใจชาวไทย ซึ่งครองแชมเปี้ยนโลกทั้งคู่เลยนะครับ พร้อมกันในเวลาเดียวกัน และอีกสถาบันก็คือของ ดับเบิลยู บี ซี ก็คือชาติชายเชี่ยวน้อยนะครับ แชมเปี้ยนโลกคนที่สองของไทยนั่นเองนะครับ ส่วนเบิกฤกษ์ชาติวันชัย เป็นแชมเปี้ยนโลกคนที่สามนะครับ และ เป็นแชมเปี้ยนโลกนะครับ มาจากมวยไทยนะครับ ซึ่งเป็นยอดไอแอดนะครับ ในรุ่นไฟเวท ครองแชมป์ตำแหน่งมวยไทย โดยมีเข็มขัดของแชมป์ราชดำเนินและลุมพินีนะครับ เป็นหลักประกันในความเก่งกาจของเขานะครับ ซึ่งหาคู่ต่อกรนะครับ ในรุ่นไม่มีแล้ว ทาง ทีมงานนะครับ ก็เลยให้ลองเบนเข็มมาชกมวยสากลดูแล้วก็ทำได้ดีนะครับ เป็นฝ่ายนะครับ เอาชนะนะครับ ศักดิ์หน่อยสโกสุมนะครับ วิทยาน้อยนะครับ แล้วก็ ลิก มากาโมจูเนียร์นะครับ ซึ่ง เป็นตัวอันตรายของฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งเบิกฤกษ์ของเราก็สามารถฝ่าด่านมาได้ และทาง ทีมงานนะครับ ก็ได้ลองจ้างนะครับ แชมเปี้ยนโลกนะครับ มาชกนอกรอบกับกับเบิกฤกษ์ของเรานะครับ ก็คือเบอร์นาเบวิลาแคมโปนะครับ ซึ่งเอาชนะเอบีฮาร่านะครับ ถึงถิ่นญี่ปุ่นนะครับ เมื่อเอาชนะนอกรอบแล้วทางทีมงานก็เลยมั่นใจนะครับ สั่ง วิลาแคมโปนะครับ กลับมาป้องกันนะครับ แล้วก็เป็นไปตามคาดหมายนะครับ คือเบิกฤกษ์ของเราก็เป็นฝ่ายได้มงกุฎโลกไปครอบครองนะครับ จน เมื่อ ได้ถึงกำหนดการป้องกันแชมป์นะครับ ทาง เบิกฤกษ์นะครับ ก็ได้เดินทางมาป้องกันกับนี่แหละครับ ตัวดาวดังของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเพิ่งเสีย แชมเปี้ยนโลกนะครับ ให้กับ ทาง เบอร์เนเบ้วิลาแคมโปไปอย่างพลิกล็อกนะครับ ก็คือเอบีฮาร่านะครับ ทางญี่ปุ่นก็เลยส่งดาวดังอีกคนก็คือ โอบะนี่แหละครับนะครับ ขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงของเบิกฤกษ์เป็นไฟแรกนะครับ ซึ่งโอบะเองก็นะครับทำได้ดีนะครับ ควบคุมการชกนะครับ ในการชกใน ครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยการใช้หมัดแย็บขวานะครับ เล่นงานทางเบิกฤกษ์ของเรา ทางเบิกฤกษ์ของเราก็พยายามบุกฝ่าตะลุยเดินหน้านะครับ เข้าอัดลำตัวแล้วก็ชกใบหน้านะครับ แต่ว่ายิ่งเดินชกก็เหมือนยิ่ง เดินเข้าไปให้ ทาง มาซาโอะโอบะนะครับ ชกได้ตามใจชอบนะครับ ซึ่งการชกก็ยังคงดำเนินไปแบบเดิมนะครับ โดยที่ทางฝ่ายเบิกฤกษ์เป็นฝ่ายเดินเข้าบุก เข้าหานะครับ และทางมาซาโอะโอบะก็ได้ใช้ความรวดเร็วนะครับ ในสเต็ปเท้าคอยแย็บขวาแล้วก็ซ้ายตรงนะครับ เล่นงานทางเบิกฤกษ์ของเรานะครับ ยิ่งมากยกขึ้นไปนะครับ หน้าตาของทางเบิกฤกษ์นะก็เริ่มบอบช้ำนะ ให้เห็นรอย รอยที่ใต้ตาแล้วก็เริ่มมีแผลแตกนะครับ ตั้งแต่ในยกที่หกเป็นต้นมานะครับ ก็ทำให้ แผนการแผนการชกนะทางฝ่ายของเราเนี่ยก็เริ่มทำได้ยากแล้วนะครับ ทางฝ่ายพี่เลี้ยงก็ให้เดินจี้ติด ติดลำตัวแล้วก็อัดลำตัวเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แต่ทางมาซาโอะก็ไม่ยอมนะครับ พยายามออกหมัดแย็บนะครับ คอยดักเล่นงานนะครับ ออกมาไม่ใช่ออกน้อยๆนะครับจำนวนหมัดเป็นจำนวนมากเลยทำให้หน้าตาของทางฝ่ายแชมเปี้ยนโลกของเรานะครับ เริ่มบวมปูดแล้วนะครับทำให้ สเต็ปเท้าของ เบิกฤกษ์ก็เริ่มช้าลงนะครับ หมัดที่หนักๆแล้วออกได้รวดเร็วก็เริ่มดูท่าทางจะเป็นรองทางมาซาโอะโอบะนะครับ เพราะว่าความรวดเร็วเริ่ม ฉายนะครับทำให้ เห็นว่าการทำคะแนนของมาซาโอะโอบะเริ่มนำหน้าของทางฝ่ายแชมเปี้ยนโลกชาวไทยไปแล้วนะครับ ซึ่งดูสถานการณ์ของเบิกฤกษ์เองก็ไม่ค่อยดีขึ้นนะครับ ก็มีแต่หัวใจเท่านั้นเองนะครับที่ไม่ยอมแพ้ ก็ยังคอยเดินเข้าไปนะครับ หมายตัดลำตัวและใบหน้าของทาง มาซาโอะโอบะนะครับ แต่ทางมาซาโอะโอบะก็ไม่ยอมนะครับ จนหมดยกไปนะครับ ขึ้นยกมาใหม่รูปเกมนะครับ ก็ยังเป็นดังเช่นเดิมนะครับ ดูเหมือนว่าเบิกฤกษ์ของเรายิ่งเดินก็ยิ่งโดนนะครับ เพราะทางโอบะนะครับ ไม่อ่อนแรงให้เห็นเลยนะครับ ผิดกับทางพี่เลี้ยงของเรานะครับ ก็ตะโกนบอกว่า ทางมาซาโอะโอบะ หมดแล้วหมดแล้วนะครับ แต่ยิ่งดูไปนี่ไม่หมดนะครับ แล้วก็ยังแถมตอบโต้นะครับ ออกหมัดเข้าหน้าของเบิกฤกษ์จนต้องถอยกรูดไปนะครับ ซึ่งดูแล้วทางฝั่งของเบิกฤกษ์แชมเปี้ยนโลกของเราเองนี่ดูจะยิ่งย่ำแย่ลงไปนะครับ ทุกในขณะเลยนะครับ ทำให้การชกที่เริ่ม ดูอึดอัดแล้วนะครับทางฝ่าย แฟน แฟนๆชาวไทยนะครับก็คอยลุ้นให้กำลังใจอยู่นี่ดูใบหน้านะครับ เริ่มบอบช้ำหนักมากเลยนะครับ พอ เบิกฤกษ์ของเรานะครับขึ้นยกใหม่ยกสิบเอ็ดขึ้นมาก็ฮึดขึ้นมาอีกครับ ใจเพชรมากนะครับนักชกของเราซึ่งตอนนี้สภาพใบหน้าก็บอบช้ำมากยิ่งขึ้นเพราะพิษสงของหมัดโอบะนั่นเองนะครับแต่ก็ยังเดิมหัวสวมหัวใจสิงห์นะครับเดินเข้าแลกหมัดกับ มาซาโอะโอบะอย่างเอาเป็นเอาตายนะครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆมีการแลกหมัดกันอย่างดุเดือดนะครับแต่หมัดของทางโอบะดูจะแม่นยำกว่านะครับของเราดูจะเชื่องช้าลงไปนะครับออกหมัดไม่ค่อยจะทันนะครับทางมาซาโอะโอบะก็ยังควบดูเหมือนว่าจะยังควบคุมการชกได้ดียิ่งขึ้นนะครับทำให้นักชกของ แชมเปี้ยนทางฝ่ายเรานะครับคือชาวไทยเราเนี่ยดูเหมือนจะ ผ่อนผ่อนแรงลงไปนะครับจนขึ้นถึงยกที่สิบสองนะครับ อันนี้มาดูภาพช้านี่ครับหมัดเย็บขวาแล้วก็ตามด้วยซ้ายตรงตามด้วยหมัด อัปเปอร์คัตเข้าไปอีกนะครับ ทำให้ เนี่ยดูใบหน้าของเบิกฤกษ์นะครับดูแล้วก็โหบอบช้ำมากนะครับทั้งบวมทั้งแตก พอมาขึ้นยกที่สิบสองนะครับสมัยก่อนนั้นการชกจะมีถึงสิบห้ายกนะครับ ทำให้การขึ้นชกยกที่สิบสองดู นี่ครับโอ้โหเต็มแรงเลยนะครับหมัดนี้แต่ก็ยังยืนด้วยหัวใจเพชรอยู่นะครับไม่ยอมลงง่ายๆนะครับ และแล้วการชกก็ดำเนินต่อไปยิ่งเดินก็ยิ่งโดนนะครับ เป็นฝ่ายทางโอบะเริ่มไล่ต้อนเลือดก็ไหลออกมาดูน่ากลัวเลยนะครับแต่เบิกฤกษ์ก็ฮึดนะครับ ขว้างหมัดนะครับขว้างหมัดออกไปหมายให้ถูกจังๆสักหมัดหนึ่งนี่อ่ะโดนครับอ้าว พอโดนปุ๊บ โอบะสวนตูมเดียวครับด้วยซ้ายนะครับ ล่วงเลยนะครับทำให้กรรมการสับมือ นับเลยนะครับ และก็ทางฝ่าย เบิกฤกษ์ไม่ยอมจะเอาคืนนะครับเดินจี้กวดติดเลยเพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับกัดฟันแรกนี่ครับเจอบัดขวาเข้าไปหงายท้องขาชี้ฟ้ายืนขึ้นมายังโซเซอยู่นะครับกรรมการ ให้ชกต่อโอบะพุ่งเข้ามารวมหมัดนะครับจนเบิกฤกษ์ของเรา ล้มฟุบหน้าคว่ำไปนะครับทำให้ ทางโอบะได้รับการชูมือไปนะครับได้รับ
大きな日産自動車からのトロフィーが贈られております。
ถ้วยรางวัลมากมายเลยนะครับหลายใบ
日産自動車テリア資生堂タイガー魔法瓶サントリーからの大きなトロフィーでございます。
นะครับ แล้วก็ แฟนๆขึ้นมาห้อมล้อมนะครับ มอบถ้วยกันเต็มเวทีนะครับ
リング上ではトロフィーが贈られておりますが、敗れました
ทางฝ่ายของเราก็ได้ถ้วยรางวัลปลอบใจไปหลายใบเหมือนกันนะครับ
頑張りましたベルベルク選手の敢闘賞が日産自動車クリア資生堂タイガー魔法瓶サントリーから贈られております。
ก็เป็นที่น่าชื่นชมนะครับ
そして勝利者賞、
ทางฝ่ายญี่ปุ่นนะครับ
読売新聞社の橋本専務からの勝利者賞、
ซึ่งก็ยังให้รางวัลสำหรับผู้แพ้นะครับ
高知新聞社の須賀社長です。
ต่อมาโอบะก็คือนักชกผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ
そして日本テレビ勝利者賞でありますが、日本テレビの。